ยายเบิ่ง
จ้า
เฮ็ดหยังนั่นน่ะ
โอ้ยกำลังจะเฮ็ดบ้านผสมปูนให้เขา
กำลังสิเฮ็ดบ้าน
จ้า
อ๋อสิเฮ็ดบ้านใหม่เตี่ย
จ้า
โอ้เขาได้บ้านใหม่เนาะอันได้เงินจากไสละมาเฮ็ด
โอ้ยจากผู้ใหญ่จากโครงการในหลวงผู้แหละ
อ๋อโครงการจากรัฐบาลนั่นติ
จ้า
เออพี่น้องบ่แน่ใจว่าเป็นโครงการของหยังเนาะแบบว่าเป็นผู้ช่วยกับอบต.เพิ่นเสนอไปแม่นบ่
จ้า
อ๋อนี่แหละพี่น้องฝรั่งของยายหวึ่งนี่แหละเนี่ยแต่ก่อนเรารูปหล่อได้คือฝรั่งเด้ซุมื้อนี้คือหยัง <laughs> ซุมื้อคือหยังเนาะเนี่ยพระเอกของยายหวึ่งพี่น้องนี่แหละพระเอกของยายหวึ่งเนาะกะฮื้อบ้าน อันนี้เป็นบ้านของยายหวึ่งเนาะพี่น้องเป็นบ้านของยายหวึ่งกับบ้านห่างๆนั่นแหละเป็น
นี่
ก็เป็นบ้านนี่แหละเฮ็ด
เห็นบ่อันนี้รุดเลยนี่เห็นบ่
ระวังสายไฟเด้อระวังสายไฟระวังยายหวึ่งออกไปไกล
เฮ้ย
ออกไปไกลสายไฟไปดึงไฟออกก่อน
บอกเขาไปดึงไฟออกก่อนให้น่ะเฮ้ย
มันอันตรายออด
เออ
เอาสกอตเทปสีดำมาติดไปอย่าไปมักง่ายเด้จีดเดี๋ยวแต่ฝนตกฝ่าห้องนะมันแต่เปียกๆสิช็อตง่ายเด้ไอ้ยี่เพิ่งโอ้นี่บ้านเจ้าวะเตี้ย
เออ
โอ้บัดนี้อันผู้ใหญ่บ้านก็อบต.แล้วเสนอไปแม่นบ่
อืม
เสนอความช่วยเหลือไปแบบว่าผู้ใดยากจนก็จะได้
ที่ได้เออ
จะได้เฮือนหลังใหม่จังซี่แม่นบ่
จ้ะ
แต่ก็ได้หยังแหน่ยี่เบิ่งพาไปเบิ่งแหน่
ไปมา
เราได้แค่นี้แหละ
ได้พระเอกของยี่เบิ่งพี่น้อง
ไปควงใส่
นี่
ใส่ได้หยังแหน่อ๋ออันนั้นคือหยังนะ
ประตู
อ๋อนั่นคือประตูแม่นบ่
ประตูหน้าต่าง
อ๋อประตูหน้าต่าง
เออแบบสำเร็จมาเลย
แบบสำเร็จมาเลย
จ้ะ
อันนั้นประตูหน้าต่างแล้วก็
เล็ก
ก็ได้เหล็กมาแล้วก็ได้ปูนได้ปูนได้ทรายได้บล็อกขาดอีหยังยายเบิ่งขาดอีหยัง
ขาดสังกะสี
ขาดสังกะสี
จ้า
อ๋อแล้วบัดนี้เจ้าสิแก้ปัญหาจังไดขาดสังกะสีเนี่ย
แล้วเขาบอกแก้ปัญหาไม่ได้แล้วเขาว่าเอาสังกะสีอันเก่านี่แล้ว
เอาสังกะสีอันเก่า
จ้า
อ๋อก็คือสิฮื้อ
รื้อออก
คือโครงสร้างออก
จ้า
เพราะว่าโครงสร้างมันเป็นไม้ที่ว่า
ไม้ยูคา
ไม้ยูคาอ๋อไม้ที่ว่าจะไปตัดเอาน้ำฟืนน้ำหยังสิเตี่ย
นี่ตัดเอาฟืนเลยดิเขาเอาเหล็กมาใส่
บ้านหลังนี้สร้างจักปีเลยยายบึงประมาณจักปี
ประมาณ
ตอนลูกสาวประมาณเท่าใด
น้องโอนก็ม.5เลยดิ
ที่สร้างนะ
จ้า
บ่ตอนเริ่มสร้างไหม
ตอนเริ่มสร้างกับน้องโอนอยู่เอาป.2 ป.3
อู้บ้านหลังนี้10 กว่าปีติเนี่ย10 กว่าปีเนาะอันนี้ที่นี่ก็เป็นที่ของอันหลวงเขาแจกให้แม่นบ่
จ้า
อ๋อ แล้วก็ดีแต่ว่าตอนนี้คือว่ามันมีโครงการมาเนาะ โครงการมานี่ อันนี้อีหยังเนี่ย อันนี้ก็บล็อกเตะ
ปูน
ปูน อ๋อ
ปูน
คือว่าได้ครบทุกอย่างเลย ยกเว้นสังกะสีแม่นบ่ อ๋อ เขาก็จะให้ตามงบประมาณละมั้งเนาะ
ตามงบประมาณ
ตามงบประมาณ คันจั่งซั้นก็ คือตอนนี้ก็คือขาดสังกะสีอย่างเดียว สังกะสีเก่านี่พอใส่ได้บ่
ใส่ได้อยู่ เขาเอาสังกะสีเก่าอยู่แหละ
พี่น้อง เบิ่งพี่น้องสังเกตเนาะ ไม้มันผุหมดแล้วเนาะจ้ะ
ไม้มันผุหมดแล้วอยู่
ผุหมดแล้วพี่น้อง แล้วก็เอาสังกะสีตีอยู่เนาะ เนี่ย สังกะสีตีอยู่นี่แหละพี่น้องนี่ อยู่ตามภาษาของเรานี่แหละเนี่ย แต่ว่าเวลาฝนมานี่ท่วมบ่ยาย บ้านหลังนี่ท่วมบ่ฝนมาเนี่ย
พี้น้ำท่วมมาพี้แล้ว พี้ข้างนั้นก็ท่วม ข้างนี้ก็
ท่วมเลย
ท่วมเลย
เอาละเจ้าก่อไม้นี่ เจ้าสิก่อขึ้นสูงบ่ ก่อขึ้นสูงแน่บ่ได้ติ
ก่อขึ้น อันเอาอิฐก่อเลาะข้างแบบนี้แล้วนี่ แบบนี้
ไม่ จะต้องเอาดินใส่
เอาดินใส่อีก มันดินบ่มีนี่แล้ว คือกันเขามาจกอยู่นี่ เขาขอดินกับเขาเทลงนี่ เขาก็บ่ให้เด้
ไม่ใช่ คือเจ้า เวลาจะก่อไว้ จะก่อขึ้นบ่ เจ้าก่อแต่โครงสร้างไว้ก่อน บัดนี้ถึงเวลาหน้าแล้งเจ้าก็เอาดินมาลง
ดินมาลง
เออ
นั่นแหละ
ค่อยๆเฮ็ดไปเด้อ
ค่อยเฮ็ดไปนั่นนี่แหละ
เพราะว่าเราก็บ่มีไอ้ คือว่าไม่มีทุนในการก่อสร้าง คือเราจะเฮ็ดสองคนผัวเมีย เฮ็ดเป็นอยู่แม่นบ่
เด็กก็เฮ็ดไปได้แค่มานี่แหละ เฮ็ดนี่ เอาไปนี่
เฮ็ดเป็นพี่น้องนี่แหละ บ้านเพิ่น บ้านเราบ่มีหยังดอกพี่น้องเนี่ย มีแต่สังกะสีกับไม้นั่นแหละ ไม้ก็ผุหมดพี่น้องเอ้ย พุ้นนะ เบิ่งข้างในพุ้นนะ เบิ่ง เบิ่ง โอ้ย อันนี้ อ๋อ ในหน้าต่างเขาให้มาสำเร็จเลยแม่นบ่
สำเร็จเลย
เนี่ยพี่น้อง โอ้ นี่คือหน้าต่าง หน้าต่างสามบาน สามบาน โอ้ย เราก็อยู่จังซี่เนาะ พี่น้องอย่าสิว่าเฮือนฮกเด้อจ้ะ เราอยู่ตามภาษาของเราเนาะ อันนี้ก็จะเป็นครัวของเราพี่น้อง
โอ้ย เมี้ยนก็เลยแล้วก็เก็บเมี้ยน
ก็ใส่ฟืนใส่ถ่านหุงข้าวตามธรรมดานั่นแหละเนี่ย เออ บ่ได้เกินกันกับแม่ใหญ่หน่อยดอก แต่แม่ใหญ่หน่อยก็ยังดีแน่กว่าเราหน่อยนึงเนาะ เนี่ย ครัวหุงข้าว ฝนสาดบ่นี่ยาย
สาดอยู่
สาดอยู่แม่นบ่
เออ เอาอันนี้เอาผ้านี่แอ้มดิ
ฮะ
อันนี้เอาผ้าสแลมแอ้มอันนี้
ผ้าสแลมแอ้ม อ๋อ ฝนสาด
ฝนสาด
โอ้ ไม้ก็ผุหมดแล้วพี่น้องเอ้ย พุ้นนะ ไม้ก็ผุหมดละ
ไม้ผ้าสแลมแอ้ม
อันนี้ก็เสื้อผ้านี่ก็ไว้จังซี่ติยาย
ฮะ
เสื้อผ้าก็ไว้จังซี่ติ
ไว้จังซี่ตัว
บ่มีตู้บ่มีหยังใส่ติ
บ่มีตู้ ไว้แบบนี้เลย
เดี๋ยวข้อยจะให้ตู้หลังหนึ่ง เอาไหม
มองอยู่ข้างในนะ แล้วเอามันแล้วเอาหมูนี่ก่อน
เออ จังไปเอาเด้อ เดี๋ยวข้อยจะบ่ให้คนอื่น ข้อยจะให้เจ้า
เออ
เออ มีตู้ข้างบนมีอีกหลังหนึ่ง
เออ
ข้างล่างนี่ก็จะมีสองหลัง เบิ่งว่าจะให้หลังไหนเบิ่งก่อน โอ้ เจ้าก็อยู่จังซี่บัดติ
อยู่จังซี่ตั๊ว
โอ้ มืดหลายพี่น้อง มาข้างนอกเนาะ มันมืดเนาะ เนี่ย อันนี้ห้องน้ำติยาย
ห้องน้ำอันนี้
โอ้ มืดแน่เนาะพี่น้องเนาะ นี่ห้องน้ำเรา
ห้องน้ำอันนี้
โอ้ ตาลุโตนเราเนาะ ตาลุโตนเราเนาะพี่น้องพุ้นนะ เออ คันบ่มาถ่ายก็บ่เก็บเมี้ยนดอกเนาะ พุ้นนะ เบิ่งเพิ่นเก็บเมี้ยนพุ้นนะ
เก็บเมี้ยนจนมันแล้ว มันเลยเก็บเมี้ยนให้หมดอีกนี่
ติ เออ คันเฮ็ดใหม่ค่อยๆ เฮ็ดไปต่อ
ค่อยเฮ็ดต่อ
คือว่าจิรื้อบ่อนนี้ออกก่อนแม่นบ่
รื้อตัวนี้ออกก่อน
รื้อตัวนี้ออกก่อน
เออ รื้อ
โอ้ ข่อยว่าไว้ให้ฝนหยุดก่อนค่อยรื้อก็ได้ดอกยาย อันนี้แหละพระเอก พระเอกของยายเบิ่งนี่แหละ มันมืดไปยาย มันมืดไหม ของพี่น้องจะก่อสร้างเอง จะเฮ็ดเอง นี่แหละ ฝรั่งของยายเบิ่งนี่แหละ เออ ฝรั่งพ้อกันอยู่พัทยานี่แหละ <laughs> แม่นบ่ แม่นบ่ เออ นี่แหละพี่น้อง อันนี้ก็เป็นไอ้อันของช่วยเหลือจากโครงการที่ผู้ใหญ่กับ อบต. เสนอไปเนาะจ้าเนาะเนี่ย เป็นสิ่งที่ยายหวึงได้มาเนาะ อันนี้คือมองจากมุมสูง มองจากมุมสูงบ้านยายหวึง คือว่าบ้านเพิ่นมันเป็นที่ดินเศษนะพี่น้องเนาะ ยายหวึงแม่นบ่ มันเป็นที่ดินเศษที่ว่าเขาแบ่งให้เนาะ เขาแบ่งให้เพิ่นอยู่นะพี่น้อง นี่บ้านเพิ่นนี่ผุหมดแล้ว นี่มองจากมุมสูงนี่เนี่ย เวลาฝนตกมา อันนี้มันเป็นแดนสระเนาะ เป็นดินสระเนาะ เวลานั้นน้ำก็ไหลมา เวลาฝนตกแฮงน้ำก็ไหลเข้าบ้านเพิ่นเนี่ย ไหลเข้าบ้านจังซี่แหละพี่น้องเนี่ย เบิ่งเนี่ย แต่ว่าดีว่าอันเพิ่นก็ได้อันโครงการช่วยเหลือมาเนาะ ยายเบิ่งเจ้าดีใจบ่
ดีใจ
ดีใจติ
จ้า
อู้ ดีใจแล้วจะได้เฮ็ดเฮือนใหม่เนาะ เฮ็ดงามๆ เด้อ ขาดสังกะสีพี่น้องเอ้ย
สังกะสีนี่แหละ
ขาดสังกะสี เฮ็ดจังใดจะได้สังกะสีมาใส่บัดนี้ คันได้สังกะสีมาก็พอไคแน่เนาะ เพราะว่าทุกอย่างครบหมดแล้วเนาะ
ครบหมดแล้ว
เหล็กก็ได้ เสาก็ได้แม่นบ่
เสาได้สามต้น
เสาได้สามต้น อ๋อ เสาได้สามต้นก็คือเสาเก่าก็มีอยู่
เสาเก่าบ่มี
เสาเก่าบ่
อันนี้เอาไม้อันนั้นเอ็ดอะ ไม้อัน อ๋อ เสาไม้น่ะหั่นดิ
อ๋อ เสาไม้
ต่อเปิงน่ะ เสาไม้สามต้น
ก็คือสรุปตอนนี้ขาดอีหยังแหน่
ขาดอันเสากับสังกะสี เสาต่อข้างหน้าน่ะนะ
เออ กับสังกะสี
จ้า
คันได้ก็สิได้เป็นบ้านเป็นหลังอยู่เนาะ
จ้า
เราก็ดีใจพี่น้อง เราบ่นึกบ่ฝันว่าก็สิได้จังซี่เนาะ เราก็ดีใจเนาะ เราก็ลำบาก ลำบากหาอยู่หากิน หาผักหาหญ้าขายส่งลูกเรียนพี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่ เนี่ยแหละสภาพของเราเนาะเนี่ย ตารู้โตนเนาะจ้ะเนาะ เรากำลังจะได้เฮือนใหม่ กำลังจะเฮ็ดเฮือนใหม่ ค่อยๆ เฮ็ดไปเด้อยายเด้อ ค่อยๆ เฮ็ดไปงามๆ เนาะ
เฮ็ดเอานี่แหล้ว
ขอบคุณอันคนอัน ขอบคุณที่ได้ช่วยเหลือบ่ ขอบคุณแน่
ขอบคุณเด้อค่ะ ขอบคุณเด้อค่ะ
ขอบคุณคนที่เสนอโครงการไปแล้วก็ได้มาเนาะ ได้สิ่ง ได้อันปูนได้หยังมาช่วยเหลือเนาะพี่น้อง ก็ขอบคุณโครงการของรัฐบาลเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณหลายๆ เบิ่งยายเบิ่งเฮาพี่น้อง เราอันฮื้อบ้านเรากำลังเมื่อย จ้าพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อจ้าเด้อพี่น้อง